สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุปูสุคนยายไหมก็พามา ยายไหมก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งสักน้อยค่ะตอนตีสี่กว่าค่ะพี่น้องค่ะถนน อ่าห้วยขวางค่ะนี่ค่ะ ปกติรถราแน่นมากๆนะคะเพื่อนๆ นี่ไม่มีรถราวิ่งเลยค่ะช่วงเวลานี้ค่ะเดี๋ยวตีห้ากว่าหกโมงก็พึบเลยค่ะพี่น้องจ๋า หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงนี่คนไปทำงานกันค่ะ อันนี้ก็มา เข้าถนนลาดพร้าวค่ะพี่น้องจ๋า เส้นทางลาดพร้าว ช่วงเวลาตีสี่ครึ่ง มันก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งสักน้อยเด้อค่ะเด้อหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศประเทศเพิ่นจะได้เห็นสักน้อยค่ะยายไหมมาทำธุระยายไหมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งสักน้อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ช่วงตีสี่ครึ่งค่ะ รถไม่ติดขับไปไหนก็แป๊บเดียวค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเป็นกลางวันนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ รถก็จะแน่นค่ะพอยิ่งเขากำลังทำรถไฟฟ้าอยู่ก็ยิ่งแน่นมากค่ะคนก็หลีกเลี่ยงเส้นทางไปทางอื่นบ้างค่ะ ยายไหมก็ถ่ายทั้งกลางวันกลางคืนมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเดี๋ยวเราก็ ยายไหมมาทำธุระแถวนี้ ยายไหมก็มาแต่ ตีสี่เลยค่ะ เพราะว่าเรา อยากจะมาทำธุระเร็วเสร็จเร็ว มาสายมันเสร็จช้าค่ะ นี่ยายไหมก็ พามาชมเส้นทางของลาดพร้าวค่ะช่วงเวลากลางคืนเดี๋ยวไปชมกันเวลากลางวันบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะว่าวันนี้จะไปหาที่จอดรถกันค่ะ ไปทำธุระก่อน ยายไหมถ่ายจากชั้นบนมาให้ดูค่ะพี่น้องค่ะนี่นั่นค่ะเวลากลางวันค่ะอันนี้ช่วงเวลาแปดโมงเช้าค่ะนี่ ยายไหมนั่งทานอาหารอยู่ช่วงเวลาแปดโมงเช้า อันนี้ยายไหมก็จะกลับแล้วค่ะเก้าโมงกว่าสิบโมงแล้วค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ รถก็จะติดค่ะของเส้นทางลาดพร้าวเพราะว่าเขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าอีกไม่นานก็จะเสร็จแล้วค่ะเพราะว่าพอสร้างเสร็จคนในเมืองก็จะสะดวกสบายค่ะพี่น้องค่ะ คนเมืองหลวงคนกรุงเทพเขาก็จะสะดวกสบายไปไหนมาไหนก็ไวค่ะกะเวลาได้เป๊ะๆๆค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังสร้างรถไฟฟ้า
สำหรับคนที่นั่งรถไฟฟ้าค่ะคนที่ขับรถส่วนตัวก็ใช้เวลาหน่อยค่ะ
ถนนลาดพร้าว
อีกหน่อยก็สะดวกสบายใน เมืองกรุงค่ะพี่น้องค่ะคนกรุงเทพเพิ่นก็สะดวกสบาย ถึงจะ มีรถไฟฟ้าแต่ว่าข้างล่างก็จะ ติดอยู่ค่ะแต่อาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะรถติดมากๆยายไหมมาแถวๆนี้ โอ้โหติดไม่ขยับเลยค่ะพี่น้องค่ะ นัดงานไว้นี้นัดงานเที่ยงนี้ โอ้โหเดินทางใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงค่ะพี่น้องกว่าจะถึงที่ทำงาน นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังสร้างรถไฟฟ้าค่ะ อีกไม่นานคิดว่านะคะ ทำยาวไปเลยค่ะ แต่ไปถึงไหนยังไงก็ไม่ไม่แน่ใจ ช่วงนี้ก็จะเส้นทางก็อาจจะไม่สะดวก แต่ว่าวันข้างหน้าอนาคตก็สบายค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็ถ่ายมาให้ดูพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเพิ่นบ่เคยเห็นหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาเพิ่นอาจจะอยากจะเห็น อาจจะเป็นแถวบ้านเพิ่นอะไรแบบนี้ค่ะ เพิ่นก็จะได้รับชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋ายายไหมก็มาถ่ายมาให้เบิ่งสักเล็กน้อยค่ะ อ่า ก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลา เกือบสิบโมงแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ย บรรยากาศในเมืองกรุงเทพค่ะ แถวลาดพร้าวค่ะพี่น้องจ๋านี่ ยายไหมถ่ายเส้นทางลาดพร้าวให้ดูค่ะ พี่น้องเพิ่นผู้ใดที่อยู่แถวนี้เพิ่นก็อาจจะได้เห็นเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า อ่า ว่าถนนหนทางไปถึงไหนแล้วทุกวันนี้ค่ะ สมัยเก่าสมัยโบราณสมัยย้อนไปสี่สิบปีที่แล้วเป็นยังไงกับปัจจุบันนี้ เป็นยังไงค่ะแตกต่างกันเยอะไหมคะพี่น้องคะ นี่เส้นทางของลาดพร้าวค่ะ ยายไหมว่าแตกต่างเยอะค่ะยายไหมเคยมาเมื่อสี่สิบปีที่แล้วก็ลาดพร้าวก็ เปลี่ยนไปเยอะค่ะพี่น้องจ๋า มันตามยุคตามสมัยไปนะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนรถไฟฟงไฟฟ้าไม่มีหรอกค่ะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยค่ะพี่น้องคะนับวันก็ยิ่งทันสมัยขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยายไหมก็ช่วงถนนโล่งก็ ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะ ช่วงรถราเยอะก็ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องคะอ่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็อยากเห็นเด้อค่ะเด้อบางคนก็ ก็อยู่แถวนี้อยู่แล้ววิ่งรถแถวนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแต่แถวบ้านนอกบ้านนาอีสานบ้านเฮาก็บางคนไม่ได้เข้ากรุงไม่ได้เข้ามาในเมืองเพิ่นก็อยากเห็นค่ะพี่น้องคะ อ่าอยากเห็นว่าเมืองกรุงเทพไปถึงไหนแล้วเนาะเส้นทางนี้อะไรแบบนี้ค่ะยายไหมก็ถ่ายมาให้เบิ่งสักหน่อยนึงค่ะนี่ค่ะณวันที่เจ็ดค่ะ ถ่ายมาให้ดูเจ็ดมีนาหกหกนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะใหม่ๆสดๆนี่แหละค่ะขอบคุณทุกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กับยายไหมนำด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังมาให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะเส้นทางลาดพร้าวสวัสดีค่ะพี่น้องบ๊ายบาย